สวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้อยู่กับช่องของพีทพาชมรถยนต์มือสองนะ มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคัน นะครับ เพิ่งรับเข้า นะผมก็ คว้ากุญแจมารีวิวก่อนนะฮะอยากให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูกันนะครับว่ารถแรกเข้าเนี่ยนะสภาพสวยๆนะ ก่อนที่เราจะเอาไปล้างนะครับก่อนที่เอาไปทำความสะอาด นะ ก็เอามารีวิวให้ดูก่อนนะสภาพแรกเข้านะฮะ อาจจะมีฝุ่นมีความสกปรกหน่อยนะครับก็ตาม พูดง่ายๆก็ตาม สภาพของรถที่เข้ามาใหม่นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโครงสร้างสวยมากๆเลยคันนี้นะครับ เจ้าของเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับตั้งแต่ออกมาก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ ไมล์น้อยมากนะครับเดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์ก่อน นะก่อนอื่นเนี่ย ดูรอบนอกกันไปก่อนนะครับเพราะว่ารถที่ไม่ค่อยได้ใช้งานเนี่ยจอดอย่างเดียวก็คือพูดง่ายๆว่าตัวนี้เป็นสายจอดนะเจ้าของเขาก็มีรถหลายคัน นะ ยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับดอกยางยังเต็มอยู่ ดอกยางเนี่ยมัน ปีมันเก่ามาก แต่ไม่ค่อยได้วิ่งนะนะครับ ก็ โดยรวมแล้วรถคันนี้นะครับน้องๆป้ายแดงเลยนะต้องบอกว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะปี 2012 นะเป็น BT 50 นะเป็น BT 50 Pro นะหรือว่า BT 50 Pro นั่นแหละนะครับ ปี 2012 ตัวนี้ นะเกียร์ธรรมดา 6 สปีด นะครับเครื่อง 2.2 เครื่อง 2002 นะ ฮะ เป็นรถ 4 ประตู สีเทา นะสภาพโดยรวมสวยมากๆเลยนะต้องยอมรับเลยว่ารถเนี่ย มันไม่ค่อยได้ถูกใช้งานเท่าไหร่ นะครับ อย่างที่ผมบอกว่า ซื้อไปจอดซะส่วนใหญ่นะฮะรถปี 2012 ไมล์เนี่ยอยู่แค่ 10,000 20,000 เนี่ยนะครับ นะ BT 50 Pro 2.2 นะสีเทา นะตรง กระบะท้ายเนี่ยนะครับ มี เขาเรียกอะไร ฝาท้ายฝากระบะฝาครอบกระบะ นะครับฝาครอบกระบะ นะครับ เดี๋ยวเปิดยังไงเดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับ เป็นฝาครอบกระบะนะครับ นะ มีแม็กไลเนอร์มีฝาครอบกระบะให้คล้ายๆว่า ถ้ายกขึ้นก็เป็นหลังคาได้นะครับถ้าใส่ของก็ ปิดลงนะฮะ ถ้าใส่ของก็ปิดลง นะก็ปิดลง ก็เป็นแบบเมนนวลอยู่นะฮะเป็นแบบเมนนวล นะ ของยี่ห้อ Mac Liner นะครับ สภาพ โดยรวมด้านนอกเนี่ยโครงสร้างเส้นสายสีคือ รับประกันกันเลยนะครับว่าบางเดิมทั้งคันแน่นอนคันนี้นะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะ 096-1499985 นะฮะนานๆผมจะเจอรถ ปีเก่าแต่สภาพใหม่นะ10 กว่าปีแล้วยังแบบ น้องๆป้ายแดงนะครับ ก็คือ ขับเหมือนเลื่อนไปเลื่อนมานั่นแหละนะครับ อาจจะ ใช้งานบ้างแต่ใช้งานน้อย ช่วงล่างต่างๆสวยมาก นะครับ ก็ลองขับดูแล้วนะครับ ช่วงล่างอะไรดีหมดนะครับ รถเนี่ยคือต้องบอกว่าใช้น้อยใช้น้อยจริงๆนะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกหน้าบ้านประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นภายใน4ประตูเนี่ยของ Mazda เนี่ย นะครับขึ้นลงเข้าออกง่ายอยู่แล้วพื้นที่เหลือๆนะครับคือรถ2ตัว BT 50 Pro เนี่ยผมก็เคยจับมานะครับเคยใช้มา ก็ใช้ของพี่ชายอยู่นะครับก็เอาไปใช้ อยู่ประมาณ ปี2ปี นะครับ ถ้าเดินทางไกลนี้ประหยัดมากนะฮะประหยัดจริงแล้วก็ เวลาขับด้วยความเร็วนะครับด้วยความเร็วสูงหน่อยเข้าโค้งเข้าอะไรก็มั่นใจได้นะครับช่วงล่างค่อนข้างที่จะโอเคดี นุ่มด้วยซ้ำนะครับ นะการออกตัวการอะไรดีหมดนะฮะ แต่ตัวนี้เป็นเครื่อง 2002 นะเกียร์ manual นะครับ manual 6 speed นะฮะ ปี 2012 นะครับอันนี้ใหม่เลขใหม่นะฮะ ไม่ 24,000 คิดดูนะครับ นะไม่ 24,000 กุญแจมีครบ2ดอกนะ ฮะ กุญแจมีครบ2ดอกนะครับ กุญแจก็มีครบ2ดอกแอร์เย็นเครื่องดีนะฮะ คือได้สภาพแบบนี้คือ1 ใน 100เลยแหละนะครับหายากนะ นานๆจะ หาแทบจะไม่เจอแล้วล่ะนะครับ นะนอกจากว่า จะไปทำไปอะไร โมกเมมมานะครับ อันนี้ก็ คือภายในเนี่ย ยังดูเอี่ยมอ่องยังดูสวยงามนะฮะเนี่ยพลาสติกยังไม่แกะเลย คือขับดีจริงนะครับ ตัวนี้ต้องยอมรับแหละ เครื่อง smooth เกียร์ smooth มาก อาจจะไม่ชอบรถติดนะ สไตล์ character ของเขา เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนใช้เองเลย ก็พูดง่ายว่ารีวิวจากคนที่เคยใช้ก็แล้วกันนะครับ เอามาเล่าสู่กันฟัง นะฮะ Mazda bt 50 pro 2.2 เนี่ย ผมเคยใช้นะครับ แล้วก็ใช้อยู่ไม่นานแต่ก็พอจับ feeling ได้ นะฮะผมชอบในเรื่องของอัตราเร่งดี นะการ ถ้าลอยตัวแล้วก็ถือว่า control ง่ายนะครับ ขับง่าย นะโค้ง ค่อนข้างที่จะมั่นใจ นะครับ ไม่ว่ารถเนี่ยจะเบาไม่มีอะไรบรรทุกหรือว่าจะมีของบรรทุกอยู่ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับในเรื่องของการเดินทางไกลผมมั่นใจนะฮะ และก็ ยอมรับว่าในเรื่องของความประหยัดถ้าเดินทางไกลถ้าขับยาวๆนี้โอเคเลย แต่ถ้า รถติดๆเนี่ยเปลืองกว่าไอตัว T5 นะครับ เปลืองกว่ารุ่นก่อนรุ่น 2.5 อาจจะเป็นด้วยตัวเขาหนักนะอันนี้คือรีวิวจาก เราเคยใช้นะครับ อาจจะผิดถูกหรือต่างจากคนอื่นก็อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าผมก็รีวิวจากที่ผมเคยใช้งานเอาพูดงี้เลยง่ายๆเลยเพราะว่าผมใช้อยู่แล้วนะครับ ผมมีทั้งตัว T5 ก็คือ 2005 นะที่ใช้อยู่ปัจจุบัน และก็ตัว 2.2 Pro นะออกไล่เลี่ยกันนั่นแหละนะครับ แต่ถามว่าชอบไหมผมชอบแหละนะครับนะตัว4ประตูตัวนี้ผมชอบ นะไม่ค่อยจุกจิกนะครับ นะแต่ก็ อย่างหนึ่งนะก็อยากแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเปลืองหน่อยนะอายุสั้นหน่อยปีกว่านะก็น่าจะหมด แต่ไม่รู้ว่าคันอื่นเป็นไหมแต่คันที่ผมใช้เป็นนะฮะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะอย่างอื่นไม่มีอะไรเลยนะครับ ยิ่งเจอสภาพสวยๆแบบนี้ไม่น้อยๆนี้ผมแนะนำเลยนะครับ นะราคาประหยัดด้วยนะครับ เปรียบได้ 4 ประตูนะครับ อย่างคันนี้ไม่แค่ 24,000 ราคาเปิดมาแค่ 399,000 บาทนะครับ อันนี้สภาพแบบนี้นะอันนี้คุ้มค่าแน่นอนสำหรับใครที่ได้ไป นะครับ นะ BT 50 Pro นะครับ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง นะครับ จากประสบการณ์ที่เคยใช้ไม่ผิดหวังนะฮะคุ้มค่าแน่นอนนะครับอาจจะมองว่าเป็นรถครอบครัวได้นะครับสำหรับครอบครัวที่ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ2บวก3ได้สบาย นะฮะ ถือว่าเป็นรถคันเดียวในบ้านก็ได้ นะฮะเครื่อง 2002 นะฮะเพียงพอไหมต่อการเดินทางเพียงพอนะครับ ผมก็ใช้ไม่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้ผมก็ใช้นะครับคันนั้น นะ และผมก็ชอบเดินทางไกลและผมก็ใช้ความเร็ว อันนี้ผมมั่นใจว่าผมใช้ความเร็วได้นะเพราะว่าผมนี่เคยจับทุกรุ่นมาแล้ว นะฮะอันนี้ก็ จากประสบการณ์นั่นแหละนะครับ นะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก นะอย่างอื่นก็ดูแลตาม อายุการใช้งานไป นะครับ ใครที่สนใจนะครับตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับ 399,000 บาท ปี 2012 bt 50 pro นะฮะมาดูสภาพกันได้นะฮะอันนี้เดี๋ยวผมไปล้างนะครับเคลือบสีให้นะครับเพราะว่าตอนนี้เข้ามาใหม่สภาพแบบนี้ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับว่า ยังไม่ล้างก็ยังดูได้นะครับ นะเข้ามาใหม่อย่างนี้ก็ดูได้นะอันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเหมือนเดิมนะครับโทรเข้ามานะวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ